อีกทีหนึ่ง
ครับ ดีครับ โชคปรีชา อ.ปรีชาครับ
ครับ วันนี้ชกพิกัด
114 ครับ
เมื่อกี้ชั่งครั้งแรกเป็นไง
ชั่งครั้งแรกขาดนิดหนึ่งครับ
ขาดไปเลยนะก็มาสบายๆน้ำหนักนี้เราคุมกี่โล
ครับ ครับ คุมมาโล 2 โลเองครับ
ถือว่ายังไม่มีปัญหาเลยคือสบายมากปกติชกต่ำสุดเท่าไหร่เนี่ย
ใช่ ใช่ครับ ต่ำสุดก็ประมาณ ไอ้ ไม่ ยังไม่เคยครับ 100 ประมาณ 112
ร้อยสิบสองนะเออวันนี้ชกกลางวันร้อยสิบสี่เจอกับก้องฟ้า
ครับ ก้องฟ้าครับ
เห็นรูปร่างเนื้อตัวเมื่อกี้แล้วเป็นไง
ก็ ก็ดีครับ
อ่า พี่เขามีอะไรบ้างดูมาแล้ว
น่าจะฝีมือหมัดครับ
อืม เป็นมวยหมัดมวยเก่าเนาะวางเกมวางแผนไงดีแบบนี้
ครับ ก็ เดินใส่ครับเดิน
อืมก็ตามสไตล์เราเลยล่าสุดเราชกที่ไหนมา
ครับ ชกที่เนี่ยครับ
เป็นไงครับวันนั้น
ชนะน็อกมาครับ
ชนะน็อกใครจำได้ไหม
โชคทวีครับ
โชคทวียกยกไหน
ยก 3 ครับ
ยกสามนะ แล้ววันนี้ยกไหนดี
ยังไม่รู้ครับ รอดู
เออ ค่อยว่ากัน
ครับ
ชนะมากี่ไฟต์ติดละ
3 ไฟต์ติดแล้วครับ
น็อกกี่ไฟต์
น็อกมาเลยครับ
น็อกหมดเลยโอ้โห
ครับ
วันนี้ถ้าใครลุ้นไม่ครบยกวันนี้คู่แรกเราได้ไหม
ก็ไม่รู้ครับ รอดู
แต่บู๊เหมือนเดิมไหม
ครับ
บู๊เหมือนเดิม
ครับ
อ่ะ อายุอะไหรละครับ
21 ปีครับ
คนจังหวัด
สมุทรสงครามครับ
ไปปล่อยกี่กิโลแล้วครับ
ปรอย ๆ 53 54 ครับ
อ่าพื้นเพเราเป็นมวย
เตะขาต่อยหมัด
ถนัดซ้ายหรือขวา เราสูงร้อยเท่าไหร่
ขวาครับ 160 ครับ
เราชกมวยมาทั้งหมดนี่ประมาณเท่าไหร่ละ
ประมาณ 30 กว่าครั้งครับ
ฝากพี่น้องให้เชียร์หน่อยครับ
ครับ ก็ฝากพี่น้องชาวสมุทรสงครามเป็นกำลังใจให้ด้วยครับทำให้เต็มที่ครับ
อืม ครับผมขอบคุณครับ ครับ ต้นเลยครับ
สวัสดีครับผมก้องฟ้าสารกุลยิมครับ
ครับวันนี้ชกพิกาด
ร้อยสิบสี่ครับ
เมื่อกี้มาสอบเกินไป
จุดหกครับ
ก็สามขีดเนาะเราซ้อมอยู่ที่
ลูกสวนครับ
ก็มาอยู่ลูกสวนเนาะป้องคุณซ้อมมีใครบ้างอยู่นี่
ครับ ก็หลายคนครับ
นะก็รวมไอ้มูฮัมหมัดเมื่อวานด้วยไหม
<laughs> หมัดส่วนมากไม่ค่อยได้ซ้อมเนี่ย
เออ แล้ววันนี้มาเจอใครครับ
วันนี้เจอกับ โชคปรีชาอบตปรีชาครับ
เคยเจอเขาไหม
ไม่เคยไม่เคยครับ
ได้ดูเทปมาไหม
ดูนิดหน่อยครับ
เออเป็นไงเขามีอะไรบ้าง
ก็แล้วแต่ครับ แล้วแต่เขาจะเปิดมาผมก็พร้อมจะลบแหละ
อ่าเพราะว่าเขาก็ส่งบูอะเนาะแล้วเราวันนี้เราจะแก้ไงดีเจอบูแบบนี้
อืมได้ ได้หมดครับ แล้วแต่มาไงแล้วแต่
เรารอดักบวกเอาเนาะ
ใช่
แล้วล่าสุดชกที่ไหนมา
ชกที่นี่แหละครับ
เป็นไงครับวันนั้น
ชนะหยกดำพุ่นพันมวยครับ
อ่าก็เหนื่อยเหมือนกัน
เนี่ยเหมือนกัน
เอาตอนนี้ร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์แล้วกลับมา
เก้าสิบครับ
เออ ก็มั่นใจ
ครับ
สามยกผ่านนี่เป็นไง
โอ้หวานเจี๊ยบครับ
ดีขึ้น
ดีขึ้นดีขึ้นละ
ไอ
ไม่มีเหมือนเมื่อก่อนแล้ว
อ่าอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ยี่สิบเจ็ดครับ
คนจังหวัด
นครปฐมครับ
ไปปล่อยกิโล
ห้าสิบห้าครับ
พื้นเพเราเป็นมวย
แล้วแต่ครับอยู่ที่สไตล์นั้นด้วย
อ่ะก็ครบเครื่องเนาะอ่ะซ้ายหรือขวา
ครับ ขวาครับ
เราสูงร้อย
หกสิบหกครับ
เราชกมวยนี่ อารมณ์สากลรวมไทยทั้งประมาณ
โอ้เกือบร้อยมั้ง
อ่ะฝากเป็นน้องไปเชียร์หน่อยครับ
ครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมนะทำหน้าที่ดีสุดครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ